ด มีครึ่งครึ่งหน้าอกเลย
ฟูสะใจไหมลูกค้า
เออ โชว์เลยละกัน คืองานจึ้งมากลูกค้าขออนุญาตโชว์เลยนะ ลูกค้าค่ะ นี่ผ้ามุ้ง
เอาไปแบบไวๆนะลูกค้า
เวอร์เวอร์นะคะ ไปเลย
มุ้งมุ้งฟูฟู
จริง ฟูมากเวอร์เวอร์เลยงานเวอร์เวอร์เลยนะคะ ออกงานได้เป็นตาส่งเป็นตาซีนะคะ ลูกค้าขาน่ารักนะคะ งานคลาสไซส์นะจ๊ะแม่ งานคลาสไซส์นะลูกค้าขาใครเปิดร้านเช่าชุดนะลูกค้าเอาจริงปะเช่าชุดเด็กก็ซื้ออันนี้ไปได้นะ เพราะว่างานแบบเออแบบแฟนตาซีสุดๆ มุ้งแบบสะบัด ลูกค้าน่ารักนี่ ดูตัวนี้
เด็กเด็กมีน้อย
เป็นเอ่อ ลูกไม้ด้วย อืมน้อยจริงลูกค้า
มีกี่ลูก
เหลือกี่ลูกจ๊ะ สิบห้า
ตู้นี้มาสิบห้าจ้า
อ๋อตู้นี้มาสิบห้า ตู้นี้มาได้แค่สิบห้าลูกนะลูกค้าค่ะ นี่ อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยอะไรอะสตรอเบอรี่เอาไม่ใช่ <laughs> มันสับปะรดก็ไม่เชิงนะคะเอ้ยมันจะจะไหลอีกแล้วจะไหลอีกแล้ว
อะไรไม่รู้
เอ้าจะงั้น <laughs> นี่ แม่เอ้ย เธอจับไว้หน่อยได้ไหม แม่มันฟูมากเลยเดี๋ยวหนูจะต้องแบบรีบโชว์เพื่อให้น้องด้านบนไปให้หมดก่อนนะคะ ลูกค้าดูงานนะ ขอไปแบบเร็วๆเลยนะคะ งานผ้ามุ้งงานฟูฟูงานเจ้ายงเจ้าหญิงลูกค้าลุ้นได้เลยค่ะก้อนนี้นะคะ ลูกค้าขานี่งานน่ารักน่ารักนะคะ ลูกค้างานคลาไซส์คลาแบบนะ ลูกค้าใส่ได้ตั้งแต่สองขวบขึ้นไปเลยนะคะ จริงๆก็มีไซส์จิ๋วนั่นแหละแม่แต่แบบว่ามันก็คลาไซส์เนาะเด็กเล็กเด็กโตนะคะคลาไซส์เด็กเล็กเด็กโตเลยนี่อันนี้ของเอ่อ
แบบเจ้าหญิงเยอะมาก
อะไรนะเอลซ่าเอลซ่าเออลืมชื่อเฉยเลยเอลซ่า Frozen ลูกค้าใช่ลุ้นได้เลยพวกเจ้าหญิงดิสนงดิสนีย์นะคะ อุ๊ยน่ารักอะ่ะ
อ่ะ ใครจะเอาลูกโชว์นะลูกค้า
ตัวนี้
เดี๋ยวปล่อยรหัสให้ซีเอฟ
ปล่อยเลยปล่อยเลยจ้ะปล่อยเลย
ลูกรีวิว เอฟ หนึ่งห้าค่ะ
อ่า เอฟ หนึ่งห้า นะคะ เอฟ หนึ่งห้า นะคะ ลูกค้าค่ะ เอฟ หนึ่งห้า นะ F ฟินแลนด์นะลูกค้า F ฟินแลนด์นะคะหนึ่งห้านะคะก้อนนี้เลยนะคะล็อตนี้จากที่ดูคืองานสะอาดขึ้นเยอะเลยสะอาดสะอาดช้ำน้อยเห็นชัดเลยลูกค้าจากประสบการณ์
ใช่ ให้เขาปรับคุณภาพแบบว่า
อืม ใช่
เมื่อก่อนมันจะแบบว่ามีมุ้งขาดมีอะไรอย่างเงี้ย ติดลูกค้าตอนนี้ให้เขาแบบ
ใช่
request ให้เช็คดีๆมากขึ้น
อุ้ยอันนี้สวยมากแดนเซอร์มากลูกสาว
เพราะว่างานมุ้งลูกค้าชอบแต่ว่าปัญหาที่ลูกค้าเจอมันจะเจอมุ้งขาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม มุ้งขาดเปื้อนนะคะเนาะนะคะล็อตนี้มาเลิศมากลูกค้าจ๋า ห้าพันเก้าร้อย นะคะเดทเด็กตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแม่แม่ขางานน่ารักมากนะคะงานน่ารักมากๆเลยนี่ดูแบลแม้แขนตุ๊กตา นะคะแม่ ซี เอฟ ก้อนนี้ได้เลยนะคะ ไม่อยากลุ้นก้อนใหม่นะคะ F ฟินแลนด์หนึ่งห้านะคะ F ฟินแลนด์หนึ่งห้า ซี เอฟ มาได้เลยจากก้อนใหม่ ก้อนใหม่ N N อะไร N หนึ่งหนึ่ง N หนึ่งหนึ่ง กระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าค่ะ N หนึ่งหนึ่ง กระสอบใหม่นะ นี่ ลูกค้างานน่ารักจริง งานน่ารักมากๆเลย แม่แม่อุ้ยเอลซ่าเหรอเมื่อกี้ มีแต่ตัวเวอร์เวอร์นะคะ มีแต่ตัวเวอร์เวอร์ตัวเลิศๆตัวแม่ตัวมัมสุดๆนะคะ อุ้ยด้านล่างก็ยังเยอะอยู่นะลูกค้า มันเยอะมากเลย ผ้ามันฟูไง ลูกค้ามุ้งมันฟูเนี่ยดูสินะคะ
ตัวนี้น่ารัก
เฮ้ย น่ารักจริงลูกค้า มีแต่ตัวน่ารักเลยอ่ะนะคะ
หนึ่ง
มีแต่ตัวน่ารักเลยนะคะ อยากซื้อไปให้หลานใส่เลยอะเห็นแล้วแบบว่า เออ แบ๊วดีเนาะนะคะ ลูกค้านี่ดู น่ารักนะอุ้ยเจ้าหญิง เจ้าหญิง นี่นี่นี่เจ้าหญิงมาแล้ว เจ้าหญิงมาแล้ว เจ้าหญิงนะคะ นี่เลย เป็น feel แบบเจ้าหญิงเต้นบัลเล่นะคะ น่ารักมากลูกค้า ราคา ห้าพันห้าร้อย นะ ราคาถูกนะลูกค้า ฮะ ห้าพันเก้าพูดผิดอีกแล้ว
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่สิบ กิโลนะ ก้อนนี้นะคะ ยังสามารถ ซี เอฟ ได้อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปด้านหลังเลย
อ่ะ
ลูกค้ามันเยอะมาก
ลูกนี้เดี๋ยวปล่อยส่งฟรีให้ลูกค้า ถ้าใครจะเอานะคะ
ว้าว
ถ้าใครจะเอานะ เด็กๆลูกนี้รหัสอะไรนะ เอฟ สิบห้า นะคะ ปล่อยส่งฟรีให้นะ
อ่า
อ่ะ
เลิศมาก
ไปเปลี่ยนงานเลย
เปลี่ยนงานเลยนะ ลูกค้าค่ะ ก้อนนี้ F ตามหลังมาได้เลย ส่งฟรีนะ F ฟินแลนด์หนึ่งห้านะคะ แม่ขาคุ้มมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตโชว์สักนิดนึงนะคะ นี่ใส่ไม้แล้วแบบว่าสวยมาก ถ้าเอาไป clean น่าจะสวยกว่าเดิมลูกค้านะคะเดรสเด็กนะคะ แม่แม่เดรสเด็กไปลุ้นงานเจ้าหญิงได้นะคะ อันนี้คือขายงานปลีกกันค่อนข้างราคาสูงเลยนะคะ โอเคนะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวงานต่อไปเป็นอะไรดีคะเสื้อยืดขาวใช่ไหม ดับเบิลยู ที ตรงนู้นนะ ดับเบิลยู ที นะคะ
เดี๋ยวต่อยืดข่าวนะลูกค้าเดี๋ยวเบิกชุดว่ายน้ำมาให้
น่ารักอ่ะ ครับผมชุดว่ายน้ำ
แจ้งเบิกหน่อยชุดว่ายน้ำรหัสอะไร
นี่จ้ะ โอเคนะ ไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด G Yellow นะคะ ตอนนี้ก็ยัง F ได้
ใช่จ้ะ
ซี เอส ดับเบิลยู เอ่อ ซี เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู